อายุ 28 ปีครับนี่คือจัสมิน
วัย 28 ปีครับสูง 163 เซนติเมตร
นาซารี
ในทีมงานของแข็งแรงมวยไทยยิม
บุรีไทยแลนด์ This is แก้วใจพอ
แก้วใจพอเมืองเพชรครับนักสู้จากจังหวัดสิงห์บุรี วัย 20 ปีครับคู่ต่อสู้ 28 ครับ 155 กับ 163 กว่าเยอะครับรูปร่างโครงสร้างของ แก้วใจ แต่ว่าวัดกันที่น้ำหนักตัวนะครับ ต้อง8นี่แหละครับกดหมายเลข 27 ครับ โอ้ยตัวเล็กกระชากลงมาครับ
ครับ เจอกับนักมวยที่รูปร่างใหญ่กว่า เข้ามาเลยครับแข้งขวา พยายามจะประกบตีวงในนะครับยัสมินนาซารี
ก็อาศัย
ของยัสมินนาซารี ดูแล้วความคล่องแคล่วแม่นยำเป็นของทางด้านแก้วใจพอเมืองเพชรครับ
มาตามใบสั่งผู้ฝึกสอนเลยครับทางด้านของแก้วใจ
แม่ดูแล้วกล้าออกอาวุธนะครับแก้วใจโอ้โหเสียบกระจายครับแบบนี้ ลากตัวใหญ่มาตีของยัสมินนาซารีนี่ไม่ธรรมดาครับ สกัดในแข้งขวาเข้ามาติดตัวเลยครับถึงตัวเลยครับ โอ้โหยกนี้ทางด้านของทีม
รักเหลือเกินครับ
โอ้โหแข้งซ้ายเอาตามด้วยศอกครับ เข่าแหลมๆยาวๆแล้วครับมีศอกครับเป็นตัวช่วยตัวเสริม
แม่สูตรนี้จู่โจมถึงตัวแล้วครับดูครับผัวนัวพัวพันไปด้วยครับโอ้โหแทงซ้าย2 เมตร3 เมตร แม่
รวบรวมสติรวบรวมสมาธิโอ้โหแทงซ้ายครับ โอ้เริ่มจะเบื่อหน้าหนีหันหน้าหนีแล้วครับเริ่มจะหนีไม่ออ้กแล้ว
โอ ย ต้องต่อยต้องมีศอกงัดบ้างครับไป้
โอ ย
ก้มอย่างนี้กันยุ่งเลยครับดูครับดันจากมุมสู่มุมแล้วนะครับ
หายใจแรงแล้วครับทางด้านของแก้วใจโอ้ตามมาตีถึงหน้าบ้านเลยครับ
โอ้กรรมการต้องไล่เข้ามุมแล้วก็ต้องนับครับ น่าเป็นการเซฟนักมวยเป็นการเปิดโอกาสให้ร่างกายได้พักฟื้นด้วยนะครับ ฟังนับถึง8ไปก่อนครับครับนับ1ครั้งเสีย1แต้มครับมวย3ยกที่นี่โอ้ไม่ไหวครับโหดจริงๆครับเข่าของยัสมิน ตีน็อกเลยครับ
แต่ยกแรกยังต้านได้นะครับแต่ว่ายก2นี้ทานไม่ไหวจริงๆครับ นี่ครับแข็งแรงครับสาวจากสหราชอาณาจักรครับยัสมินนาซารี โอ้โหนี่ครับ แหลมแหลมหนักหนัก แทงจักแทงจัก นี่เป็นนับแรกนะครับดร.พิทักษ์ทองแผ่นี่แยกนับก่อน
โอ้โหดูครับเสียบเข้าไป ยกนิดเดียวก็นู่นแหละครับถึงหน้าอกถึงขั้วหัวใจแล้วครับรูปร่างโครงสร้าง
In round number 2 from the blue corner.
และเป็นสาวจากสหราชอาณาจักรนะครับยัสมินนาซารีครับเอาชนะเทคนิค Knockout แก้วใจพอเมืองเพชรไปได้นะครับ